สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ คุณแม่มารับรถอีกแล้วจำเป็นเพราะว่าอะไร เพราะว่ารถคันนั้นน่ะคันเก่านะคะ ซึ่งมันมันมันทำให้ลาบ่ได้และอีกอย่างหนึ่งคือ มันมันมันเต้นอ่ะตองนี่นั่งอยู่หนาจะรู้เลยว่า จนจนไข่จับ แต่ว่าคันนั้นก็คือจะขายนะคะ จะขายอาทิตย์ใหญ่ก็เลยเอามาเอารถคันใหม่เพื่อที่จะไปใช้งานนะคะจำเป็นบ่ก็จำเป็นแหละ เพราะว่าเขามีงานทุกมือแล้วเพจบ้านหลัง สวยๆไปกับบริยูคือเดี๋ยวอยู่ในรถส่วนหลาย เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกัน อ่า นี่เลยนะคะอ่ะเลนไวก็ได้อ่ะเลนไวมาเลย มารีวิวให้ดูว่ารถบ้านของแพรวพราวคันใหม่จะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีใครรู้นะ
เปิดเปิดเป็นมาเนาะ
รู้แค่เราสองคนกับอีต้อง
เปิดเป็นมาเนาะ
นี่ไง
เลิศ